สวัสดีและสบายดีครับท่านผู้ชม วันนี้ครับ เสน่ห์อีสานตำนานไทยลาวครับ มีโอกาสข้ามน้ำโขง ไปยัง ประเทศเพื่อนบ้าน สปป.ลาว แขวงสะหวันนะเขตครับนำพาพี่น้องเข้าสู่ ประเพณีแข่งขันเรือ ยาวออกพรรษาปี สองพันยี่สิบห้า ครับพี่น้องครับ ที่ฝั่งสปป.ลาวแขวงสะหวันนะเขตครับ มาเก็บภาพเก็บบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมที่ไม่ได้มา ครับวันนี้ รู้สึกว่าคึกคักเหลือเกินครับ หลังจากได้ออกจากบ้าน ข้ามน้ำโขงมารู้สึกว่าจะคึกคักเป็นพิเศษ <laughs> โอ้ครับมารู้สึกว่าจะแปลกหูแปลกตาครับอืมเพราะว่าได้มาต่างประเทศเนาะ อืมประเทศนี้ก็สามารถไปไปกลับได้วันเดียวได้พี่น้องครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวครับพี่น้องครับ นี่คือแขวงสะหวันนะเขตครับประเทศลาว เป็นแขวงที่ ใหญ่รองจากนครหลวงเวียงจันทน์ครับ มาดูประเพณีแข่งขัน เรือยาวออกพรรษา นครไกรสรพรหมวิหาร ปีนี้บรรยากาศรู้สึกว่าจะอบอุ่นและคึกคักม่วนซื่นซะเหลือเกินเออ เพราะว่ามีเรือเข้าร่วมแข่งขันประมาณสี่สิบหกลำ รู้สึกว่าจะพิธีใหญ่อยู่นะครับ จัดขึ้นก็คือวันที่แปดตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปี สองพันยี่สิบห้า เนาะ โดยท่านเจ้าแขวงสะหวันนะเขตครับครับท่านบุญโจมอุบลประเสริฐครับ อ่าแล้วก็นางหลิงทอง แสงตะวันรองเจ้าแขวง เป็นประธานจัดงานพร้อมคณะ การนำชั้นสูงครับ นอกจากนี้ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารท่านวรยานบุญนราช ก็ได้มาร่วม งาน ม่วนซื่นและเป็นกันเองสืบสานประเพณีสองฝั่งโขงครับ และก็ท่าน นายก เทศบาล จังหวัดมุกดาหารของเราก็มาครับ รู้สึกว่า สนุกสนานครับ ปีนี้ครับ มีการฟ้อนรำครับจาก นักเรียนระดับม.หรือว่ามหาวิทยาลัยจากสาม โรงเรียน คือมศสะหวันนะเขตมศโพนสวรรค์ และมศบ้านซอกครับพี่น้อง นอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่ม บ้านพัฒนาที่หนึ่งถึงที่หกอู้ครับวันนี้รู้สึกว่าจะยิ่งใหญ่ ม่วนซื่นกันเหลือเกินครับ ผู้คนครับ ต่างหมู่บ้านต่างตาแสง ตาแสงก็คือตำบลต่างเมืองก็คืออำเภอ ครับหลั่งไหลกันมาเที่ยว สนุกมากครับนี่คือข้าวจี่ใหญ่ครับ <laughs> ข้าวจี่ใหญ่เอ่อข้าวจี่สปป.ลาวพี่น้องใหญ่เหลือเกินครับโอ้ครับ อ่า ก้อนหนึ่งสามารถทานได้ทั้งบ้าน อืมโอ้มาค้ามาขายกันครับพี่น้องรู้สึกว่าปีนี้คึกคักเหลือเกินครับนี่จะเป็นนางรำครับ จากมศอ่า สวรรค์โพนสวรรค์อย่างนี้ครับ อ่าเห็นผู้สื่อข่าวเห็นทีมงานถ่ายทำก็ยกมือ สวัสดีสบายดีสบายดีครับ พี่น้องทั้งฝั่งลาว รู้สึกว่าจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันประเพณีอันเดียวกันครับไทยลาวครับเป็นเพื่อนบ้านที่ดีครับ รู้รักสมานสามัคคีประเพณีก็ อันเดียวหนึ่งเดียวครับพี่น้องครับ วันนี้เมื่อวันนี้ก็มีโอกาสได้พบกับนักร้องดังอยู่นะ เป็นโฆษกเป็นนักร้องเป็นพิธีกรอันนี้ทีมงานครับนี่ที่โบกมือบ่ายๆเนี่ยทีมงาน สมาคม ของผู้สื่อข่าวของมุกดาหารครับ รู้สึกว่าสมาคมอินโดจีนนี่แหละครับท่านทนายเจี๊ยบ อัครรัตนจันทร์ ก็มาร่วม มาชม แข่งเรือ มา สื่อสารสืบสาน วัฒนธรรม มาทำเอาข่าวสารไปฝากพี่น้องทางฝั่งประเทศไทยครับ เพราะว่า มากัน ก็ต้องมาเก็บข้อมูลที่ดีๆอ่านี่นางรำครับรำไปแล้ว วันนี้เรือสี่สิบหกลำครับ บรรยากาศก็ดีดีครับ วันนี้เจอน้องแรนดี้ศรีสุพรครับนักร้องดัง มา ร่วมงานก็ได้ทักทายกันแต่ว่า ภาพก็อยู่ช่วงต้นครับ บรรยายไม่ทัน เพราะบรรยายในส่วนของงานก่อน ครับน้องก็ดีดีครับเป็นกันเองให้การต้อนรับ วันนี้ไม่เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณครับหัวหน้าศิลพันธ์สุริยะวงศา สื่อมวลชนแขวงสะหวันนะเขตให้การต้อนรับโอ้ยอบอุ่นเหลือเกินครับ หมดแบ่ไปสามตัว <laughs> หมดวัวไปสองตัวครับเออขอบคุณท่านมงกุฎเพชรครับวงพระจันทร์รองหัวหน้าแผนก โฆษณา เออท่านบุญบุญเฮือง สุริยะวงศาฝ่ายเทคนิคหนังสือพิมพ์ แถลงข่าวโอ้ครับพี่น้องให้การต้อนรับดีดีครับเป็นกระเดง เอาฮึดจำฮึดครับไปแล้วครับนี่ ขอบคุณ ที่ลืมไม่ได้สุดๆก็คือนี่แหละท่านหัวหน้า ศิลพันธ์เนี่ย รู้สึกว่าไปไหนไปกันพี่น้องเอ๋ยเพราะว่าเป็นคนสูงยาวเข่าดีเหมือนกัน อืมไป <laughs> ไปไหนไปกันโอ้สนุกสนานครับพี่น้องเกือบเมื่อคืนนี้ก็เกือบกลับไม่ทันแล้ว เเวลา รู้สึกว่าเวลาเวลา หนึ่งวันรู้สึกว่าจะน้อยมากครับถ้าไป เยี่ยมเยือนหรือว่าไปเที่ยวทางฝั่งสปป.ลาวนี่เพราะว่าพี่น้องทางโน้นเขาแบบให้การต้อนรับ ดีอบอุ่นครับเป็นกันเองทุกปีเพราะว่าปีที่แล้วก็ไปครับ